นี่ธารา ป๊าป๊ามีอุปกรณ์มาด้วย เราจะต้องทำการสำรวจว่ากองอุนจิเนี่ยข้างล่างอ่ะเอ้ยได้ธาราขยับได้ เออใช่
อะไร
แม่ขยับได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสายขยับได้
คืออะไร
ไม่รู้เนี่ย ป๊าป๊าเจออะไรอีกแล้วแต่ป๊าป๊าไม่กล้าดึงอ่ะแม่มาดูเร็ว เห็นหาปูกล้ามปูไหมลูก กล้ามใหญ่มากอะธาราเห็นไหมใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
ใช่ไหม ใช่ไหม ยังเป็นอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวป้าป๋าน่ะจะเสกให้ธารากลายเป็นนางเงือกแล้วนั่งอยู่ริมทะเลเอาไหม
โอเคเดี๋ยวหนูก็จับปู
เอาไหม โอเคจับปูด้วยนะฉี ฉู ชา
ซูซาซูซาซูซูซาซาปาทังกา
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊าป๊าจะพาน้องธารามาเที่ยวที่ทะเล ตอนนี้เป็นช่วงเวลาปิดเทอมป๊าป๊ากับแม่ก็เลยว่างพาธารามาเที่ยวทะเล แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะเพื่อนๆ จะสนุกตื่นเต้นแค่ไหน ไปชมกันได้เลยนะครับ
นี่ธารามาเล่นน้ำทะเลกันดีกว่าถึงทะเลแล้วเล่นอะไรกันต่อดี
เราไปเติมน้ำต่อ
ไปเติมน้ำไปกันเลย ไปลูกเจออะไร โอ้ยหอยให้เต็มหมดเลย ใช่
หนูไม่ได้
หอยเยอะหมดเลยแต่หอยตัวเล็กธาราใช่ไหม หอยตัวนิดเดียวเองเนี่ยเหมือนกันหมดเลยหน้าตาแบบเนี้ยนะเพื่อนๆเนี่ยหอยตัวเล็ก นี่ไป เดินทางไปตักน้ำกันต่อ
ใครทำแบบนี้ไว้เนี่ย
น่าจะเพื่อนๆนะมาเล่นแล้วก็ทำไว้ ป๊าป๊าเจออะไรก็ไม่รู้นี่มาดูนี่เร็วนี่ตรงนี้เร็ว ธารามันเหมือนเป็นกองอุนจิอะลูก เนี่ย นี่ธารา ป๊าป๊ามีอุปกรณ์มาด้วยเราจะต้องทำการสำรวจว่ากองอุนจิเนี่ยข้างล่างอ่ะเอ้ยได้ธาราขยับได้ เออใช่
อะไร
แม่ขยับได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสายขยับได้
คืออะไร
ไม่รู้เนี่ย ธารา ลองขุดดูไหมว่าคืออะไร ใช่เนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูนะขยับได้จริงๆ เนี่ยขยับได้จริง
สิ่งมีชีวิตแน่เลย
ใช่อ่ะลองค่อยๆดิ ชืบ ลองค่อยๆตักดูนะ
หอย
ไหนเฮ้ย
หอยมันสร้างพี่
ธาราคืออะไร
หอยแมงสาบ
ใช่ปะนี่ไอ้หอยอันนี้เนี่ย
คืออะไรอะลูกไส้เดือนเหรอ ไส้เดือนหรือเปล่าแม่ ไส้เดือนทะเล ใช่ไหมเนี่ย ธาราเห็นไหม ตัวมันขยับได้ดุกดิกดุกดิกอะลูก ใช่เดียว ปล่อยเนาะธาราเราปล่อยไว้เหมือนเดิมเนาะ
ใครขโมย
ธาราน่าจะเป็นไส้เดือนทะเลจริง ๆ ด้วยเนี่ย <laughs> ไปสำรวจกันต่อ นี่ธารานี่ก็มีนี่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 เนี่ยเห็นตัวเลยแม่ นี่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  นี่นี่นี่กำลังพ่นทรายมาเลยเนี่ยแม่ เนี่ยเฮ้ยไส้เดือนทะเล
เหรอ
ใช่ป๊าป๊าว่าใช่เนี่ยเพราะว่าหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันพ่นทรายออกมาทารา
เริ่มสายได้เลยเหรอ
ใช่เพื่อนๆว่าใช่ไหมคืออะไรเนี่ย <laughs> ไปถึงทารามาดูอะไรเร็วป๊าป๊าเจออะไรไม่รู้ นี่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 
เล่นนะ
นี่ ล้างก่อนล้างก่อน นี่
อุ๊ย
ปูทะเลทารา อ่ะฮะ ไว้ตรงไหน ทาราพาราแต่มันตายแล้ว ทารามาดูก่อนทาราเอาวางไว้เนาะเอาวางไว้ดีกว่า
เดี๋ยวทำศพให้น้องก่อน่
ใช เนี่ย
เดี๋ยวทำศพ
โอเค ฝังปูทะเลไว้เลยลูก เฮ้ยทารานี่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 ปูเสฉวนให้เต็มหมดดิทารานี่เดินไปเดินมาให้เต็มหมดเลยนี่นี่นี่ ใช่ไหม
โอ้นี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทาราไม่ใช่ปู แต่จะเป็นหอย ใช่ แม่ป๊าป๊านึกว่าเป็นปูไม่ใช่เป็นหอย เนี่ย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 
ที่ทำมานะ
เนี่ยเนี่ยแม่เนี่ยเนี่ย
ที่ทำมานั้นอะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นหอยอันนี้ปูนี่อ่ะฝังเลย
โอ้ยแต่บางมีนี้เนี่ย
ใช่ใช่มีหอยใช่ป๊าป๊าคิดว่าเป็นปูเฉฉวนนะเมื่อกี้เนี้ยแต่ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยหมุนนี่แค่หมุนนี่แค่เนี่ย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 เห็นไหมอ่ะช่วยกันฝังปูก่อน
หอยเต็ม
นี่หอยหมุนตัวได้ทารา เดี๋ยวสักพักก็มันจะหมุนตัว เดี๋ยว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  ตัวนี้ล่ะหมุนตัวได้ไหมตัวนี้หมุนตัวได้ไหมตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ เนี่ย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  หอยเต็มหมดเลย
หายไปหมดเลย
ใช่
แล้วไปหนูเติมน้ำก่อน
โอเค ไปดูอย่างอื่นต่อทาราป๊าป๊าเจออะไรอีกแล้ว มาเร็วมาเร็ว ป๊าป๊าเจออะไรอีกแล้วแต่ป๊าป๊าไม่กล้าดึงอ่ะแม่มาดูเร็ว เห็นขาปูกล้ามปูไหมลูก กล้ามใหญ่มากอะทาราเห็นไหม
ตัวมันอยู่ข้างล่างแน่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่แต่ตัวปูอยู่ตรงไหนอะ
ขุดได้ปะ ขุดได้ปะ
ไม่ได้เอาอุปกรณ์การขุดมาด้วย ทารา เห็นแต่ขาลูก ฮะ
ตาย
ตัวอยู่ไหน
เพราะว่าตัว
อุ้ยใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช
ยังเป็นอยู่หรือเปล่า
่
นี่ทารา เอาไปดูเร็วเอาไปดูเร็วตัวใหญ่
ตายไหม
ไปดูเลยว่าตายหรือยัง โอ้ตัวใหญ่มากเลยปู โอ้ ใหญ่มาก
ตายแล้ว
แม่อันนี้เรียกว่าปูอะไรนะ
ปูม้าปะ
ปูม้าเหรอ
ตายปะ
ตายแล้ว นี่ ธาราปูธาราว่าตายหรือยัง ตายแล้วเนาะเนี่ยดูดิไม่ขยับแล้วลูก
อืม
หรือว่ายัง หรือว่าเขาแกล้งตายหรือเปล่า
หรือว่าแก
ยังตาย
ใช่ไหมปู ตายหรือยังเนี่ย ตายยัง ตายแล้วมั้งใช่ไหมตัวใหญ่มากเลยลูกธาราจับไหมลูก จับไหมจับไหมอ่ะจับได้ นี
โอ้ยไป่ ตายยัง
<laughs> ตายหรือยังเจ้าปู <laughs> เอาวางไว้เลยโอเค เอาวางไว้ตรงไหน
เอาใส่ดีกว่า
เอาใส่ไปก่อน
หอยเยอะมาก
ธาราอยากกลายเป็นนางเงือกไหม ป้าป๋ามีวิธีเดี๋ยวป้าป๋าน่ะจะเสกให้ธารากลายเป็นนางเงือกแล้วนั่งอยู่ริมทะเลเอาไหม
โอเคเดี๋ยวหนูก็จับปู
เอาไหม โอเคจับปูด้วยนะฉี ฉูชา
ชู ชา
โอ้กลายเป็นนางเงือกไปแล้วแม่ โอ้นี่ นางเงือกธารา โอ้โห น่ารักจังเลยเนี่ยโอ้โห เป็นเงือกชมพูด้วยไหนลองโชว์หางสิไหนนั่งโชว์หางให้ดูหน่อยน่ารักจังเลยนางเงือกตัวเนี้ย <laughs> น่ารักไหมแม่
น่ารัก
น่ารักมากเลยโอ้โห สวยด้วยบรรยากาศก็ดีแถมมีนางเงือกตัวจริงอยู่ด้วย <laughs> ไหนนางเงือกลองว่ายน้ำโชว์หน่อยโอ้โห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 ด่ะด่ะน่ะโอ้โห เล่นน้ำใหญ่เลยโอ้โหแม่ดูนางเงือกนี่นี่น่ารักจังเลย
สบายสบาย
<laughs> สบายจังเลยอ่ะ bye bye ให้กล้องหน่อย bye bye ส่งจุ๊บหน่อย จุ๊บ
สบายจัง
<laughs> สบายธาราเดี๋ยวก่อนกลับบ้านอ่ะเราฝังปูกันก่อนไหมลูกโอเคไหมปูตัวใหญ่เนาะไปเอาปูไปฝังกันเร็ว ไปก่อนกลับเอาปูไปฝังให้เรียบร้อยปูจะได้ขึ้นสวรรค์เราจะได้กลับบ้านกันโอเคเนาะ
โอเค
ไป ฝังตรงไหนดี ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
โอเคธาราขุดเลย
ก็ลงมา
เฮ้เรียบร้อย ฝังปูเรียบร้อยธาราฝนตก <laughs> ได้เวลากลับบ้านแล้วอ่ะบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว ฝากเพื่
ฝากบอกเพื่อน
อนๆ
กดติดตาม
ติดตาม
เป็นกำลังใจ
<laughs>
ให้น้องธาราด้วยนะคะ
bye bye ฝนตกแล้วทุกคน